สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายทุกท่าน ค่ะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะคะ วันที่2ของรอบพื้นฐาน ใครที่เคยปฏิบัตินะคะ เคยเข้าอบรมกับดิฉันมาก่อนเนี่ย ก็จะเห็นว่าการสอนของดิฉันเนี่ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละปี ซึ่ง <laughs> แม้ตัวดิฉันเองเนี่ยก่อนมายืนอยู่บนเวทีก็ยังไม่รู้ว่าจะร่ายเรื่องอะไร <laughs> มันเป็นเรื่องที่มาโดยฉับพลันนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เรื่องขันธ์ห้านะคะ เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันก่อน รอให้คนมาพร้อมกันมากขึ้น การสอนของดิฉันนะคะ จะพยายามเนี่ยเน้นเรื่องทฤษฎี ก็คือมีการพูดอธิบาย ให้พวกเราเนี่ยเข้าใจว่าเรากำลังจะทำอะไร เข้าใจเรื่องในส่วนที่เป็นเหตุผลนะคะ แต่จุดสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่าถ้าเราฟังเหตุผลอย่างเดียวโดยไม่มีภาคปฏิบัติ คุณจะไม่มีวันเข้าใจอย่างแท้จริงนะคะ ฉะนั้นจะขอย้ำอีกทีคงจะไม่มีใครที่ไม่ได้มาเมื่อวานมีไหมคะ หมายถึงคนใหม่เอี่ยมเลยไม่ อันนี้คุณพี่ไม่ได้คนใหม่เอี่ยม แต่คนใหม่เอี่ยมที่เมื่อวานนี้ไม่ได้มามีไหมคะ ไม่มีนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต่อได้ เมื่อวานนี้เราได้พูดถึงอริยสัจข้อที่3 นิโรธสัจนะคะ ก็คือเรื่องของการหลุดพ้นของพระพุทธเจ้า พอท่านเนี่ยได้พบประสบการณ์ของอิสรภาพระหว่างจิตกับใจแล้วนะคะ หรือทอมกับเจอรี่ ท่านก็ได้ให้คำบทสรุปนะคะ บอกว่านิพพานังปรมังสุขขัง ก็คือสุขใดยิ่งกว่านิพพานไม่มี นิพพานังปรมังศูนย์ยัง ก็คือนิพพานเนี่ยเป็นศูนย์ แล้วก็สุขใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะคะ ก็คือนิพพาน นิพพานก็คือความศูนย์ ความว่าง ความเฉย หรือความสงบนะคะ หรือความสงบเนี่ยอย่างยิ่ง ซึ่งดิฉันก็ได้บอกแล้วว่าเราจะเอาคำเหล่านี้เนี่ยมาทำให้เกิดเป็นสภาวะจริงๆข้างในของเรา ไม่ใช่เป็นเพียงตัวหนังสือบนหน้าจอเท่านั้น ส่วนนี้สำคัญมากนะคะ เพราะว่าคุณจะไปอ่านหนังสือเนี่ย สมมุติอ่านทั้งหมด 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ย ถ้าคุณไม่ปฏิบัติจนกระทั่งเห็นสภาวะของนิพพานข้างในใจของตัวเองจริงๆ มันก็ไม่มีผลนะคะ ก็ไม่มีผล ทีนี้ ก่อนที่คุณจะทำ นะคะสภาวะนิพพานนะคะให้มันแจ้งข้างในให้เกิดได้จริงๆข้างในเนี่ยภาคปฏิบัติเนี่ยจำเป็นจะต้องชัดเจน เพราะว่าเรากำลังเกี่ยวข้องกับสภาวะที่เป็นนาม ที่เรามองไม่เห็นในกระจกนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราหลับตานะคะคุณจะต้องพยายามแยกประธานออกจากกรรม นะคะแยกประธานออกจากกรรมแยกผู้ดูออกจากสิ่งที่ถูกดูหรือแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวหรือแยกตาใจออกจากฐานของสติด้านนี้เป็นเรื่องของประธาน นะคะซึ่งดิฉันเนี่ยได้สร้าง ตัวละครให้กับมันโดยเรียกว่าตัวใจ นะคะ โดยเรียกมันว่าตัวใจคือเรามีจิตกับใจเรามีตัวกายแล้วเราก็มีตัวใจสีแดงเนี่ยเห็นไหมคะดิฉันเนี่ยแยกชัดเจนเลยมีประธานมีกรรมซึ่งส่วนนี้เนี่ยเรามองไม่เห็นในกระจกนะคะฉะนั้นตัวประธานตัวนี้เนี่ยดิฉันก็พยายามที่จะหาคำเปรียบเทียบเนี่ยนะคะมาให้ดู นี้อยากให้ดูเนี่ยเรื่องไข่แดงไข่ขาวไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ยจะไม่เหมือนกันเหมือนกันไม่ได้ นะคะมันคนละส่วนกันนะคะฉะนั้นดิฉันก็เปรียบเทียบเนี่ยให้ไข่แดงเป็นตาใจของตัวใจหรือแมวทอมนะคะ ในขณะที่ไข่ขาวซึ่งเมื่อวานนี้เราได้เรียนไปแล้วนะคะไข่ขาวเนี่ยก็คือฐานของสตินะคะก็คือมีสามสิ่งเนี่ยคืออะไรคะช่วยอ่านหน่อยค่ะ
ลมหายใจ การเคลื่อนไหว ความรู้สึกกาย
นะคะซึ่งดิฉันเปรียบเทียบเป็นบ้าน 1 2 นะคะฉะนั้น เดี๋ยวเราหลับตาเนี่ยเราจะต้องเอาประธานดูกรรมหรือเอาไข่แดงดูไข่ขาว นะคะใช้คำเปรียบเทียบเหล่านี้เนี่ยให้คุณเนี่ยรู้ว่ามันไม่เหมือนกัน เวลาที่คุณปฏิบัติคุณต้องพยายามทำให้มันชัดเจน ทำให้สภาวะชัดเจนเพราะว่าถ้าสภาวะของคุณชัดเจนนะคะ คุณจะพัฒนาได้เร็วมากเลยความทุกข์ของคุณนะคะมันจะลดน้อยลงเนี่ยอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว แล้วก็ พอคุณเนี่ยทำอันนี้ได้คุณจะสามารถอยู่กับตัวเองคำพูดที่ว่าอยู่กับตัวเองนะคะเดี๋ยวนี้พูดกันบ่อยมาก พูดกันบ่อยมาก นะคะแล้วคนปฏิบัติธรรมก็มักจะเหมาเอาเองว่าฉันปฏิบัติธรรมฉันอยู่กับตัวเองได้คนไม่ปฏิบัติธรรมเขาอยู่กับตัวเองไม่ได้ ตรงนี้คุณเข้าใจผิด คนไม่ปฏิบัติธรรมเขายิ่งอยู่กับตัวเองอ่ะ แต่อยู่กับตัวเองมันมีสองอย่างคุณ นะคะอ่ะช่วยอ่านหน่อยค่ะ นะคะการอยู่กับตัวเองมีสองอย่างเริ่มตรงนี้เลยค่ะอ่าน
การอยู่กับตัวเองมีสองอย่าง อยู่กับความคิด นำไปสู่โลกมายา เกิดทุกข์ตามมา อยู่กับลมหายใจ การเคลื่อนไหว ความรู้สึกส่วนกาย ย่อมนำไปสู่ความสงบ วิมุตติสุข หรือนิพพาน
นี่นะคะ นี่คือการอยู่กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะ ปฏิบัติธรรมไม่ปฏิบัติธรรม คุณอยู่กับตัวเองทั้งนั้น แต่อยู่กับตัวเองเนี่ยมันสองอย่าง ดูภาพนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ล้วนมีตัวใจ ตัวใจตัวนี้คือวิญญาณขันธ์นะคะ โลกมนุษย์นี้เป็นโลกของขันธ์ห้า ขันธ์ห้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระแม่ธรณี ต้นไม้ใบหญ้าสัตว์เดรัจฉาน มนุษย์น้องหมูน้องหมาน้องแมว มาห้าขันธ์ทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นในห้าขันธ์นี้เนี่ยนะคะใครรู้บ้างห้าขันธ์คืออะไร ท่องมาเลยค่ะ เอาภาษาที่รู้ๆกันน่ะ มีอะไรคะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ วิญญาณตัวนี้นะคะ นี่ก็คือวิญญาณขันธ์ วิญญาณขันธ์ที่ดิฉันเปรียบเทียบเป็นอะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวใจนะคะ ตัวใจที่มีตาใจ ตัวนี้คือวิญญาณขันธ์ ซึ่งมนุษย์ทุกคนล้วนมีเหมือนกันหมด ไม่ว่าเขาจะปฏิบัติธรรมไม่ปฏิบัติธรรม เขาต้องมีทั้งนั้นนะคะ แล้วตัวนี้ก็คือตัวสติ ทีนี้คนเดินถนนทั่วไป คนเดินถนนทั่วไปนะคะ วิญญาณขันธ์หรือว่าสติของเขานะคะ อยู่กับตัวเองเช่นกัน คืออยู่กับอะไรคะ อ่านค่ะ ความคิดหรือเจอรี่ ใช่ไหมนะคะ เนี่ย อันนี้คือไข่แดง เจอรี่ก็กลายเป็นไข่ขาวนะคะ เขาก็อยู่กับตัวเองนะคะ แต่การอยู่กับตัวเองของเขาเนี่ยนะคะ เขาให้ความสนใจกับความคิดตลอดเวลา เวลากินก็คิด เวลาเดินก็คิดนะ เวลาอาบน้ำก็คิด เวลาทำอะไรก็คิด คิด คิด นอนก็คิด คิด คิดตลอดเวลา ฉันจะอยู่รอดไหมนะ โควิดเมื่อไหร่จะไป เมื่อไหร่จะกลับมาเป็นปกติสักที เมื่อไหร่นักท่องเที่ยวจะกลับมา ฉันจะได้ทำมาหากินได้ คิด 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 แล้วคุณคิดว่านี้ไม่ได้อยู่กับตัวเองเหรอ อยู่ไหม อยู่กับตัวเอง อยู่กับความคิดของตัวเองอย่างแนบแน่นเลย แต่ตรงนี้ถ้าจะเอาภาษาพระอะ ตัวนี้ก็คือตัวสติ แล้วสติของเขาอะอยู่กับความคิดนะคะ ภาษาพระเขาเรียกมิจฉาสติ เขามีสติ แต่สติของเขาเป็นมิจฉาสติ ก็คือว่าคิดเรื่อยเปื่อย คิดซ้ำ คิดซาก คิดวน คิดเวียน จนติดเป็นนิสัยเสียของการคิดมาก ในที่สุดจึงเป็นอะไรคะ จึงเป็นทุกข์ค่ะ นี่คือการอยู่กับตัวเองเช่นกัน เข้าใจไหมนะคะ แต่การอยู่กับตัวเองเนี่ยของคนที่มีสัมมาสติแล้วอ่ะเพราะมีสัมมาทิฏฐิ พอมีสัมมาสติแล้วนะอย่างเมื่อวานนี้ใครที่มาใหม่เอี่ยมเลย คุณก็ได้ปัญญาหัวหอกจากดิฉันไปว่าสัมมาสตินั้นก็คือว่าสติที่เบี่ยงเบนความสนใจจากความคิดมาสู่บ้านของใจ ซึ่งมีอะไรคะอ่านค่ะ3อย่าง
ลมหายใจ การเคลื่อนไหว ความรู้สึกส่วนกาย
ค่ะ ตรงนี้คือฐานของสติ เมื่อสติของคุณมาอยู่กับฐานตรงนี้ สติของคุณกลายเป็นสัมมาสติ ซึ่งสติชนิดนี้จะยกระดับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมถึง 1,000,000%ในขณะที่มิจฉาสติเนี่ยเขาอยู่กับความคิดนะคะ เขาอยู่กับความคิดในขณะที่เขาเดินเหินทำอะไรแต่อะไรเขาก็มีสติ แต่สติของเขาเนี่ยแค่ 100% เขาไม่ได้เขาก็รู้ลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย แต่เขารู้ในระดับ 100% ที่เหลือของเขาไปอยู่กับความคิดหมดเลย ไปอยู่กับเจอรี่หมดเลย คิดโน่นคิดนี่ หายใจเขาก็รู้แหละ ไม่จะไม่รู้ ขับรถมันก็พอรู้อะ แต่ว่าเป็นระดับสติที่ต่ำมาก เมื่อเปรียบเทียบกับ 1,000,000% นะคะ มิจฉาสติเนี่ยนะคะ เขารู้3สิ่งนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ ในขณะที่สัมมาสติเขารู้เนี่ยในระดับนี้ที่รู้สึกตัวทั่วพร้อมมากกว่า เข้าใจไหมนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือความแตกต่างระหว่างคนเดินถนนกับคนปฏิบัติธรรมอย่างพวกคุณ นะคะ ก็คือยังอยู่กับตัวเองเนี่ยนะคะ แต่อยู่กับตัวเองคนละอย่าง ความคิดเนี่ยก็อยู่ข้างในของเรา ปัญหานะคืออยู่ตรงนี้นะคุณ ถ้าคนเนี่ยนะคะมีมิจฉาสติเนี่ยนะคะ แม้เขาการอยู่กับตัวเองของเขาจะเป็นการอยู่กับตัวเองที่ทุกข์มากนะคะ ดิฉันมาจากอังกฤษถูกกักตัวนะคะ ที่โรงแรมอนันตรา นะคะ พอดีลูกศิษย์เขาดูแลเรื่องนี้ โรงแรมเนี่ยก็ได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งก็ดีหน่อยนะคะ วันที่4ก็มีการออกไปให้เดิน1ชั่วโมง นะคะ แต่ 3-4 วันแรกเนี่ยก็คือว่าอยู่แต่ในห้อง อยู่แต่ในห้อง นะคะ สำหรับคนที่ทำสมาธิเป็นเนี่ย ที่จริงเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับว่าปลีกวิเวกไปในตัว ซึ่งมันดีมากนะคะ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็กดกริ่งอะ เปิดประตูอาหารก็อยู่ข้างนอกแล้ว เขายกถาดมา3เวลา 3เวลา แต่คนที่อยู่กับตัวเองอย่างเป็นมิจฉาสติ กรี๊ดค่ะ กรี๊ด เพราะว่าน้องสะใภ้ก็เพิ่งเดินทางมา ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนกักตัว เมื่อวานนี้คุยกับลูกสาวเขา เขาบอกอาโก แม่กรี๊ดแล้ว แม่ทนไม่ไหวแล้ว แล้วยิ่งถ้าคุณเนี่ยอยู่ในโรงแรมที่เขาไม่มีเนื้อที่ให้เดินเนี่ย นะคะ เห็นเขาบอกว่า 4-5 วันแล้วเนี่ยยังไม่มีการออกไปเดินข้างนอก คือถ้าเขาไม่ได้ตรวจโควิดเนี่ยครั้งแรกนะคะ ให้ผลได้ออกมาพอใจ ก็ออกไปเดินไม่ได้นะคะ ซึ่งหมายความว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยอยู่แต่ในห้อง มันก็เหมือนกับว่าขังคุก แล้วถ้าคุณนะคะ ไม่สามารถที่จะหาบ้านของใจลงพาตัวใจกลับบ้านไม่เป็น ก็หมายความว่าตัวใจของคุณน่ะนะคะ วนคิดวนคิดเวียนคิดซ้ำคิดซากเนี่ยนะคะ อยู่กับเจอรี่ของตัวเองเนี่ยกรี๊ดเลย กรี๊ดเขาบอก จะทนไม่ได้ละ หนังสือก็ไม่ได้เอาไป คือมันไม่มีอะไรดูโทรทัศน์มันก็ได้แค่จุดหนึ่งอะนะคะ คือถ้าเราอยู่ข้างนอกอะเราก็ยังทำนู่นทำนี่อะไรของตัวเอง แต่เนี่ยอยู่ในห้องแคบๆเนี่ยนะกรี๊ด ตรงนี้เป็นการทดสอบที่ดีมาก ซึ่งเป็น คนทั่วไปเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มมิจฉาสติ นะคะ จึงต้องเอาเสียงเป็นที่พึ่ง ที่รู้จักกันดีเนี่ยก็คือว่าเนี่ยเอาตัวอย่างง่ายๆเนี่ยพี่สาวบ่นลูกสาวนะคะ พี่สาวก็สวแล้วลูกสาวก็บอกอยากไปนอนกับเขาแต่นอนไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาจะต้องเปิดโทรทัศน์อยู่ใน background ตลอดเวลา โดยที่ไม่ได้ดู อันนี้เนี่ยจะเชื่อว่าทุกคนทำส่วนมากทำกัน ก็คือขอให้มีเสียงเป็น background noise อยู่ตรงนั้นนะ แล้วก็ให้มีอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะรู้ว่าพอมีคนอยู่ตรงนั้นนะคะ ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ดู ในขณะเดียวกันเนี่ยมือก็อยู่กับตรงนี้เนี่ยตลอดเวลานู่นนั่นนี่ นี่คือประเภทของคนที่อยู่กับตัวเองเนี่ยไม่ได้ นะคะ อยู่กับตัวเองไม่ได้ จะต้องมีอะไรมีเสียงมีอะไรที่จะอะไร ที่จะหนีปัญหาของตัวเองที่มากับความคิด เพราะความคิดตรงนี้เป็นศัตรูตัวร้ายของเราเอง ที่เรานอนกับมันน่ะ แต่เรามันมองไม่ออกไง เนี่ย ถ้าดิฉันเนี่ยไม่มาวาดภาพพวกนี้ให้คุณดู คุณก็ฟังมันก็กลายเป็นลมแล้วก็หายไปกับลม คุณจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรอกนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากของมนุษย์ทั้งโลก ที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับตัวเองนะคะ ฉะนั้นคุณอย่าทำเล่น เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนของชีวิต ถึงแม้คุณไม่ได้ไปถูกกักตัว 2 อาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะ จะต้องมีบางช่วงของชีวิตที่คุณต้องอยู่คนเดียว ถึงแม้คุณจะมีครอบครัว ถึงแม้จะมีลูกหลานเหลนอะไรแต่อะไรนะคะ อย่างพ่อแม่สามีของดิฉันนะคะ เขา5 generation นะ ตอนนี้เนี่ยสามีเนี่ยอายุเท่ากับดิฉันเนี่ย 66 67 เนี่ยนะคะ เขายังมีพ่อแม่อยู่เลย พ่ออายุ 92 แม่ 88 พ่อเนี่ย 95% ติดเตียง แค่เรียกว่าต้องหิ้วปีกเนี่ยจากเตียงเนี่ย 2 ก้าว 3 ก้าวเป็นอย่างมากมานั่งกระโถนนะ แล้วก็นั่งกลับ หรืออีก 3 ก้าวไปนั่งเก้าอี้ ก็ต้องมีคนหิ้วปีกนะ ซึ่งแม่เนี่ยก็เรียกว่าดูแลตั้งแต่อายุเนี่ย ตั้งเท่าไหร่ประมาณ 10 ปีให้หลังอ่ะ มันต้องเริ่มหิ้วปีกกันนะ แล้วก็แต่ตอนนี้เนี่ยเขามี carer เขามีคนที่จะมาดูแลอ่ะ เอาเขาตื่นเช้าขึ้นมานะ เช็ดตัวอะไร กลางวันก็มาหิ้วปีกนั่งกระโถนเนี่ย เย็นก็แต่งตัวให้เข้านอน เขามีเป็นเซตเนี่ยอันนั้น แต่อันนี้ที่อังกฤษ แต่ต้องการบอกว่านี่เขา5 generation เขามีลูก มีหลาน มีเหลน แล้วก็มีโหลนคนแรก มีโหลนคนแรก อายุก็2ขวบละ แต่มาถึงช่วงโควิดอย่างนี้เนี่ย มันล็อกดาวน์อะ เยี่ยมกันได้ไหม
ไม่ได้
ถึงแม้ก่อนล็อกดาวน์ก็ไม่ใช่ว่าจะมันโหยห้อมล้อมเลย ฝรั่งมันไม่ใช่เหมือนคนไทยจะมาห้อมล้อมกันต่อเมื่อมีการจัดงานรวมญาติ เท่านั้นเอง แต่ชีวิตประจำวันก็เหลือกัน2คนตายาย อ่ะ ลูกหลานก็แวะไปเยี่ยมมั่ง แต่มันไม่ใช่ทุกวันอะไรที่ไหน ใช่ไหม นะคะ แล้วถึงจุดหนึ่งสองคนตายายก็จะต้องมีคนหนึ่งไปก่อน แล้วคนหนึ่ง แล้วยิ่งอยู่กันนานนะ นี่เขาฉลองครบรอบแต่งงาน 70 ปีเนี่ย หาการ์ดไม่ได้เลย หาการ์ดอวยพรไอ้ 70 ปีไม่ได้ เพราะว่า 50 ปีเขาเรียก golden ใช่ไหม ทอง แล้วก็ 60 ปีก็คือเพชร Diamond Wedding 70 ปีนี่มัน Platinum มันหาการ์ดไม่ได้ เขาอยู่กันทนมากเลย <laughs> ทนมาก <laughs> ก็แต่งงานอายุน้อยไง ก็แต่งงานอายุน้อย แล้วก็มีลูกก็อายุน้อย แล้วลูกชายคนแรกนะก็แต่งงานอายุ 19 อีก มันถึงมี 5 generation น่ะ ใช่ไหม นะคะ แล้วเขาครบรอบกันเนี่ย 70 ปีตอนล็อกดาวน์ เดือนมีนาคมก็จัดงานไม่ได้ แต่ก็ลูกสาวก็ทำเค้กอะไรแต่อะไรใหญ่ๆ แต่ตรงนี้เนี่ยยิ่งอยู่กันยืด แล้วฝรั่งเขาจะอยู่กันแบบปาท่องโก๋ไปไหนไปด้วยกัน ไปไหนไปด้วยกัน ไปไหนไปด้วยกันเนี่ยแม่เนี่ยนะลากพ่อเนี่ยนะไปเขาแม่เนี่ยเป็นครูสอนเต้นรำบอลลูมอ่ะ เข้าใจไหมเต้นรำบอลลูมเนี่ยพวกฝรั่งเขาชอบเขาครูสอน ฉะนั้นทุกปีเนี่ย อะไรนะปีใหม่นะช่วงก่อนปีใหม่อะไรต่ออะไรเนี่ยเขาจะต้องไปเนี่ยนะประมาณ 4-5 คืนที่จะไปฉลองอะไรต่ออะไรแล้วก็จะเอาพวกเนี่ยพวกคนเต้นรำอะไรของเขาลูกศิษย์เขาเนี่ยนั่งรถกันไปเนี่ย2 คันรถอะไรแล้วทุกปีเนี่ยแม่ก็จะต้องลากพ่อไปจนกระทั่งปีช่วงท้ายๆเขาก็ยังอุตส่าห์ลากเนี่ยนะเขาก็ โอ้โหแทบจะไม่ไหวนะ แต่เขาก็ ไปให้ได้จนกระทั่งถึง 3-4 ปีให้หลังนี่เองพวกลูกเขาบอกว่าแม่ต้องหยุดพ่อเขาไม่ไหวแล้ว พ่อไม่ไหวแล้ว เนี่ยแค่3 ปีให้หลังนะก่อนหน้านั้นมีปีหนึ่ง2 ปีก่อนที่ยังลูกหลานอะไรยังพาไป holiday ของครอบครัวแต่ไปแค่คืนเดียวเนี่ยต้องพากลับเพราะว่าต้องหิ้วปีกกันเลยเนี่ยคือมันไม่ไหวแล้วจริงๆแล้วยิ่งอยู่กันเป็นปาท่องโก๋อย่างนี้นะแล้วพอรู้ว่าฝ่ายหนึ่งจะต้องไปเนี่ยโอ้โห คือมันไม่มีการเตรียมตัวเข้าใจไหม อย่าคิดว่าดิฉันเนี่ยนะพูดกับพ่อแม่ได้นะ เนี่ยเราสอนอย่างนี้ความรู้พวกนี้ดิฉันไม่เคยคุยกับเขานะคนอังกฤษเนี่ยนิสัยเขาอย่างหนึ่งนะถ้าเขาไม่ถามเนี่ยอย่าเขาเรียกอะไรอย่าแหยม อย่าแหยม เนี่ย ดิฉันมากลับมาเมืองไทยนะสอนอะไรประสบการณ์อะไรเยอะแยะเรื่องเล่าเยอะแยะเลยที่อยากจะเล่านะแต่เขาถามมาว่า How is your work in Thailand? Oh, good, fine, thank you. จบ สองประโยคนี้จบเขาถามมาเราตอบไปจบ ไม่มีการถามแล้วเราก็คุยเรื่องอื่นกัน ฉะนั้นถ้าเขาไม่สนใจฝรั่งถ้าเขาไม่สนใจเราอย่าไป push มันเสียมารยาทด้วย ซึ่งตรงนี้ดิฉันทำใจมานานแล้วคุณไม่งั้นดิฉันทำไม่ได้มันเหมือนกับว่าถูกอะไร ถูกเพิกเฉยงานของเราทำเนี่ยสร้างสถาบันอะไรมันยัง how are you how is your work <laughs> fine thank you แล้วก็จบ <laughs> มันเหมือนกับว่า อะไรวะ อะไรวะ แต่ คือต้องทำใจต้องทำใจแล้วก็แล้วที่จริงมันก็ธรรมดาแต่เราตอนนี้มองเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาสนใจงานเราแต่เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละนะคะฉะนั้นมาถึงจุดหนึ่งนะคะแล้วพูดไปเนี่ยคือรู้ว่าแม่เนี่ยกลัวมากเลยกลัวพ่อเนี่ยจะไปแล้ว เห็นไหมคือไม่มีการยอมรับนะแล้วจะมีใครไปอยู่ค้ำฟ้าอะไรพอนั่นนู่นนั่นนี่ขึ้นมาทีไรเนี่ยเขาบอกโอ้เขาเป็นอะไรนะหมอทำไมเขาไม่ให้อะไรแต่อะไรต้องเอาไปตรวจอะไรแต่โอ้ย92แล้ว นะ 92 แล้ว ตรงนี้นี่แหละคือการอยู่กับตัวเองไม่ได้ ฉะนั้นคุณอย่าประมาทเป็นอันขาด อย่าคิดว่าโอ้ฉันมีครอบครัวมีลูกมีหลาน แต่คนไทยมันก็อาจจะแตกต่างกัน แต่ยุคนี้เนี่ยมันก็ลูกน้อยนะ มันไม่ใช่ว่าเขาจะมาห้อมล้อมเนี่ยใช่ไหม แล้วก็ลูกน้อย แล้วก็ไปอยู่กันไกลๆด้วย ฉะนั้น คุณต้องเตรียมตัว มันจะต้องมีช่วงของชีวิตที่คุณจำเป็นต้องอยู่คนเดียว แม้มีลูกหลานก็เถอะ อย่าคิดว่าคุณจะพึ่งลูกหลานได้ตลอดเวลา มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้ว ฉะนั้นการพึ่งตัวเองนี่แหละสำคัญที่สุด พึ่งตัวเองเนี่ยก็อยู่กับเนี่ยลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย ฉะนั้นตอนที่ดิฉันเนี่ยกักตัวเนี่ยนั้นตรงนั้นน่ะคือการปลีกวิเวก คือการปลีกวิเวกดีมาก ไม่มีใครมายุ่ง มันแค่กดกระดิ่งแค่นั้นน่ะ วันหนึ่งก็กดกระดิ่ง 6-7 ครั้งอ่ะ แล้วก็แค่เปิดประตูเดี๋ยวเขาก็มาตรวจอุณหภูมิเอาอาหารมาให้อะไรแค่นี้เอง แต่สำหรับคนที่ไม่เคยอยู่กับลมหายใจตัวเองนะคะ เขากรี๊ดค่ะ กรี๊ด ฉะนั้นในตรงเขาจะมีแบบฟอร์มให้นะคะ ให้กรอกเนี่ยว่าตอนนี้คุณรู้สึกซึมเศร้าไหม คุณอยากฆ่าตัวตายไหม <laughs> ก็มีนะ ให้2อาทิตย์นี้ ถ้าใครซึมเศร้าอยากฆ่าตัวตายเนี่ยต้องรีบกริ้ง เพราะมันเป็นไปได้ เป็นไปได้ อ่ะ โอเคนะคะ ฉะนั้นนี่ก็คือเนี่ยการอยู่กับตัวเอง ถ้าใครอยู่กับตัวเองไม่ได้เป็นมิจฉาสติอยู่กับความคิดของตัวเองนะ เสร็จเลย เสร็จเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ภาคปฏิบัติ เข้าสู่ภาคปฏิบัติเหมือนกับเมื่อวานนี้ สิ่งสำคัญก็คือขอให้นะคะ แยกประธานออกจากกรรมให้ชัดเจนเลยนะคะ เหมือนกับเนี่ยคุณไม่เคยเห็นตาของตัวเอง ถ้าคุณไม่ส่องกระจกนะคะ ตามันอยู่ตรงนี้แล้วคุณใช้มันไปเลยก็คือใช้ดู ฉะนั้นตาของคุณเนี่ยจะเป็นประธาน สิ่งที่คุณเห็นคือกรรม หลับตาก็เช่นกัน หลับตานะคะ ตาใจอยู่ตรงนี้แล้ว คุณจะมองไม่เห็นตาใจของตัวเองนะคะ มันยิ่งไม่มีใหญ่เพราะมันเป็นนาม แต่ตาใจอยู่ตรงนี้ละ แล้วคุณก็ดูไป ดูอะไร ดูลมหายใจ การเคลื่อนไหวความรู้สึกส่วนกาย ซึ่งเป็นกรรม ทำให้ชัดเจน พอคุณทำตรงนี้ให้ชัดเจนเนี่ยนะคะ การปฏิบัติของคุณเนี่ยจะไปไกลมาก คือเร็วในแง่ที่ว่าทุกข์น้อยลงได้เร็วขึ้น นั่งหลังตรงนะคะทุกท่าน แล้วก็นวดขมับค่ะ นวดใบหู